ผู้หญิงเขาชอบมองส่วนไหนของผู้ชายนะคะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆพบเจอกับก้อยนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของสาวๆนะคะ ว่าเขาชอบมองส่วนไหนนะคะของคุณนะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะ ว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ส่วนไหนนะที่ผู้หญิงเขาชอบมองนะคะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของหน้าตาแน่นอนแหละนะคะ ว่าทุกคนชอบผู้ชายหล่อนะคะ ไอ้คำว่าหล่อเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ความชอบจะไม่เหมือนกันเนาะสำหรับก้อยเลยนะคะ ชอบผู้ชายผิวสีเข้มนะ มีหนวดนะคะ มีเครานิดๆนะคะ หนุ่มๆรู้ไหมคะว่าหนวดเครามีประโยชน์ยังไงนะคะ มีประโยชน์เวลา เราเล้าโลมนะคะ เวลาเราเข้าไปหอมนะคะ ซอกคอข้อหอมแก้มนะคะ หนวดเครานะคะ มันมาสัมผัสนะคะ มันช่วยกระตุ้นอารมณ์ให้ผู้หญิงนะคะ ช่วยให้ผู้หญิงเกิดอารมณ์ไวขึ้นนะคะ เสียวปนสยิวนะคะ เพราะคุณมีหนวดนะคะ จุดต่อไปนะคะ ที่ผู้หญิงเขามองคือผู้ชายตัวใหญ่นะคะ ไหล่กว้างนะ ผู้ชายคนไหนที่มีแผ่นอกนะคะ ใหญ่กว้างนะคะ มันน่าวิ่งเข้าไปหานะคะ มันน่าเข้าไปนอนซบนะคะ จุดต่อไปที่ผู้หญิงก็ชอบมองก็คือก้นนะคะ ผู้ชายคนไหนมีก้นนะคะ เนื้อก้นแน่นๆนะคะ มองดูแล้วมัน มันน่ารักอะนะ มันดู มันดูน่ารัก มันดูน่าค้นหานะคะ แล้วก็จุดต่อไปนะคะ ก็คือหัวแม่เท้านะคะ อันนี้หนุ่มๆฟังดีๆนะคะ หัวแม่เท้า แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าหัวแม่เท้าของคุณมีเสน่ห์เร้าใจใดๆนะคะ คือในความคิดของผู้หญิง เขามองขนาดหัวแม่เท้าคุณ เพราะว่าคิดว่าหัวแม่เท้าของคุณนะคะ มันบ่งบอกถึงขนาดน้องชายของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าใครนะคะ หัวแม่เท้าใหญ่ ขนาดน้องชายต้องใหญ่แน่นะคะ อันนี้เป็นความคิดผู้หญิงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหัวแม่เท้าเล็ก ขนาดน้องชายต้องเล็กนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อหรือว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ หนุ่มๆช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณค่ะ อย่าให้ อย่าปล่อยให้ผู้หญิงเขาเข้าใจผิดนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ คราวนี้หนุ่มๆก็รู้แล้วนะคะว่าผู้หญิง เขาชอบมองคุณจุดไหนบ้างนะคะ จุดไหนที่ทำทำให้คุณมีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ